การที่สถานประกอบการนะฮะที่จะให้บริการแบบเอื้ออิงธรรมชาติเอาใจสายแคมปิ้งนะครับนอกจากวิวที่สวยงามแล้วการเอาใจสถานที่ดูแลสถานที่ให้เหมาะสมกับผู้ที่ไปเยี่ยมเยียนก็เป็นสิ่งสำคัญ ผมมีแหล่งหนึ่งครับที่แนะนำไปติดตามครับ ภาพลำธารที่ทอดยาวไหลคดเคี้ยวไปมาพาดผ่านร่องภูเขาอันเขียวขจี จากแมกไม้น้อยใหญ่ทำให้อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ถึงแม้จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากเหมันตฤดูค่อยๆเยือนสู่คิมหันตฤดู แต่ฉากทัศน์ที่สัมผัสได้จากรูปรสกลิ่นเสียงนั้น กลับดึงดูดให้อยู่กับปัจจุบันในสถานที่นั้นได้อย่างน่าฉงนใจ ภาพบรรยากาศธรรมชาติที่สร้างสรรค์มาได้อย่างลงตัวนั้น หากใครที่เป็นสายแคมปิ้งคงเดาได้ไม่ยาก เพราะสถานที่ที่งดงามทั้งกลางวันและกลางคืน มีจำนวนเพียงนับนิ้วเท่านั้น สถานที่แห่งนี้มีนามว่าบ้านแก่งทรายงาม ตั้งอยู่ตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งจากคำเล่าลือว่าทรายตามลำห้วยลำคลองมีความสวยงามมาก ขาวใสเหมือนเพชรพลอย เป็นหมู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยป่าไม้ ภูเขา มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีห้วยน้ำรีไหลผ่านซึ่งปลายทางไหลสู่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งตั้งอยู่บ้านกิ่วเคียนตำบลจริมอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์หล่อเลี้ยงทุกชีวิตในพื้นที่บ้านท่าปลา ทั้งการเกษตร การดื่ม การกิน ดังนั้นการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติย่อมมีดอกเบี้ยที่ต้องตอบแทนด้วยการดูแล ประคบประหงม ดุจที่ภูเขาโอบล้อมดูแลเราเมื่อไปเยือนให้เสมอกัน ด้วยความเคารพในธรรมชาติ ดังเช่นสถานประกอบการให้บริการลานกางเต็นท์มาดูทาน มีคุณกลอยนภาเป็นผู้ดูแล ซึ่งเป็นสถานประกอบการที่หลอมตัวเองกับสิ่งแวดล้อมของธรรมชาติลุ่มน้ำรีได้อย่างลงตัว บอกเล่าเรื่องราวผ่านสายน้ำว่า แต่เดิมที่เราอยู่ปัจจุบันนั้นสมัยก่อนเป็นบ่อขยะ เนื่องมาจากเป็นหมู่บ้านตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกล การจัดการขยะก็มีเพียง 2 วิธีเท่านั้นก็คือ การเผาและการฝังกลบ ซึ่งทางเราได้เข้ามาใช้พื้นที่ก็ต้องพัฒนา เพราะมองว่าที่นี่คือแหล่งต้นน้ำมันคือชีวิต ผนวกกับเรารักที่จะอยู่กับธรรมชาติ จึงสร้างมาดูฐานขึ้น เพื่อจะแบ่งปันประสบการณ์ที่สุดแสนจะพิเศษนี้ แก่ผู้อื่นที่รักแมกไม้สายน้ำเหมือนกัน
การที่เราจะทำแคมปิ้ง การที่เราจะสร้างขึ้นมา มันก็ต้องครบถ้วนแล้วเวลาเขามาตรวจ ก็จะมีมาตรฐานว่า 1 ความปลอดภัยเป็นยังไง มีป้ายมีอะไรสำหรับน้ำลึกน้ำตื้นไหม การทิ้งขยะถูกที่ มีจุดแยกขยะเป็นจุดครบถ้วนไหมอะไรอย่างเงี้ย เราจะให้ถุงดำ ถุงขยะกับลูกค้าจะแบ่งการใช้อย่างเช่นขยะทั่วไป แล้วก็ขยะที่เป็นสามารถรีไซเคิลได้อย่างขวดพลาสติกขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีจุดทิ้งขยะให้ลูกค้าเป็นจุดๆไปค่ะ ถ้าลูกค้าอยากจะมาเที่ยวเชิญเข้ามาได้เลยค่ะ ทุกๆแคมปิ้งทุกๆสถานประกอบการที่แก่งไทรงามของเราจะเตรียมพร้อมอยู่แล้วค่ะ เรื่องถ้าลูกค้าไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรทางเราก็จะมีให้ลูกค้าค่ะ ทางเราบริการกัน 24 ชั่วโมงดูแลท่านอย่างใกล้ชิดเลยค่ะพี่
เมื่อยามเช้าตรู่แสงแดดลามเลียยอดดอย มีสายหมอกลอยละล่องไปตามภูเขาเหนือลานกลางเต็นท์ฟังเสียงน้ำลำธารกระทบร่องหิน ซึ่งมีความใสจนเห็นท้องน้ำที่ไหลผ่าน ผนวกกับอากาศที่เย็นยะเยือกจากไอของป่าที่ปกคลุมไปทั้งร่องดอยนั้น มันช่างสะกดให้นักท่องไพรที่นิยมธรรมชาติถอดใจจากแก่งทรายงามได้ยากยิ่ง ขอบคุณผู้ประกอบการทุกรายที่รักสิ่งที่โอบอุ้มเรา แม้ยามที่เราไม่ต้องการ นั่นคือเทือกเขาลำเนาไพรที่เรียกรวมทั่วไปกันกับคำว่าธรรมชาติ NBT 11 ภาคเหนือ รายงาน